สัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต ธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติสุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆญายะปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามีจิปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตัง กาสานเทโอเทนยัญญังกุมาเอกราชานิสวันโน โสตังตังนามาสามิอนิสวันนังปัทวีปภาสังตยาจักุตาวิหเรมติวสังเกขมนาเวทกุสาปะทังเอเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตังกาตวะโมโลจรติเอสนาอเปตยัญจังกุมาเอกราชานิสวันโนปัทวีปภา ตังนะมาสามิอเนสวันนังปัทวีปภาสังตยาจักุตาวิหเรมุราติเยมนาเวทกุสาปะทังเอเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตังกาตวะโมโรวาสมกัปปะเย เต ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนาทิวาทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอมราธิปารังเกสิเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเตเตปทากินาปทากินานิกตวานะลพันตเท ปทากิเน ต่อไปให้ ตั้งใจกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร ถวายสังฆทานแล้วก็จตุปัจจัยพร้อมเพรียงกันว่านะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ติ จีวรานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งไตรจีวร พร้อมทั้งสังฆทาน และจตุปัจจัย กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ผ้าไตรจีวรสังฆทาน จตุปัจจัยและของที่เป็นบริวารทั้งหลาย ที่ได้นำมาถวายองค์หลวงปู่ก็วางถวายได้ที่โต๊ะรับประเคนเด้อญาติโยม ฝากกันวางถวายก็ได้เพราะว่าองค์หลวงปู่ไปจับผ้ารับประเคน ต่อไปก็เตรียมตัวกรวดน้ำรับพร ยะถา วาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัต
มัน
ตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวา
ทนาเส
เลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
ธรรมา
วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
สา ธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ สาธุสาธุสาธุบุญของเราสำเร็จแล้วนะครับเมื่อกี้หลวงปู่ท่านก็ได้นั่งปกอธิษฐานจิตระลึกจิตให้ ลูกหลานที่มาวันนี้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อ สาธุ ก็เรียนเชิญเจ้าภาพที่ได้นำ วัตถุมงคลมาเสกนะครับขอให้นำออกด้านนอกก่อนนะครับตอนนี้เป็นการ เสร็จพิธีนะครับก็เรียนเชิญนะครับขอให้เจ้าหน้าที่ที่นำมาเสกเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในวัตถุมงคลก็ขอให้อยู่รอบนอกนะครับ เดี๋ยวจะ วัตถุมงคลของพระอาจารย์ต่างๆก็จะเสียหายได้ นะครับ คุณรัตนไทยแดงวันนะครับน้อมถวายหลวงปู่ 1,100 บาทนะครับสาธุนะครับ
นี่ครับ
นั่งลงนะครับทุกท่านนั่งลงเด้อที่เดิมนะครับ
ออกกันนี้ได้ไหมอย่างเงี้ย อาจารย์
ให้เก็บวัตถุมงคลออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับทุกรูปนะครับเข้ามาเพื่อ กราบสักการะองค์หลวงปู่นะครับ
อาจารย์นี่อะไรครับนี่ใช่ไหมเดี๋ยวออกทางนู้นเลยครับ เดี๋ยวจะอยู่ข้างล่าง
ถ้าไม่ใช่เข้ามารับวัตถุมงคลไม่ต้องเพิ่งให้เข้ามานะครับอย่าเพิ่งให้เข้ามานะครับ
เดี๋ยวให้ครับ
ถ้าไม่ใช่มารับวัตถุมงคลอย่าเข้ามานะครับ
นั่งลงนะหลวงปู่จะพูดอะไรกับพวกเราก็ไม่รู้รอฟังเราเด้อเงียบๆนิดนึง
อันนี้นี่ป่ะครับผมยกเลย ยกตรงนี้แหละรอตรงนี้ น้องไปไหนเนาะ เดี๋ยวก็เมาอีกเลย ไปเดี๋ยวไปก่อน ขอทางนะครับขอทางยกวัตถุ อ๋อจะของ ที่มาฝาก เดี๋ยว ผมเคลียร์ก่อนนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวได้ไหม เดี๋ยวเคลียร์ของครับ นี่ใช่ไหม
อันนี้ใช่ไหมใช่ผม เอาลังเล็กมา
ครับ
ไหวไหม
ที่ว่า
<laughs>
ก็ห่วง ประเทศลาวคือเก่านั่นล่ะ
ครับ พี่น้องเล่าอยู่ทางพี่ครับปู
มันอยู่พุ่นบ่
ทางพี่ครับ
ลาว
ยกมือให้ปู่เพิ่นแหน่พี่น้องทางเล่ามาบ่ เออ
มันมีหลายอยู่ลาว มันมีประเทศแทรกซองอยู่ สามประเทศ ก็เลยห่วงจักหน่อย ให้ประคับประคองกันไปซะก่อน ทั้งห่วงเงินกีบ จักเฮ็ดจั่งใด มีแต่ความห่วงใยกันอยู่นั่นล่ะ อดทนไปซะก่อน ความ มาฮอดพ.ศ. 69แล้วนี่ ค่อยห่วงไปดอก อันหลวงพ่อก็ได้แค่ 50 ต่อ 50ก็บ่ทันได้สิ้นฤทธิ์อยู่ เลยยากจักหน่อย อดทนกันไปซะก่อน แนวใดก็ได้
สาธุดังๆเด้อพี่น้องไทยลาว
ครับ
สาธุดังก็นี่
ลูกแผ่นใหญ่ นี่บาง รูปมันนี่ใช่ไหมครับ ใช่ครับหลวงปู่ ครับ หลวงปู่ครับเอาไปแล้วครับพระอาจารย์เอาไปแล้วครับ
อัน หลวงปู่เพิ่นว่าอดทนไปสักก่อนจักหน่อยก็รวยดอกว่าซาน สาธุเด้อ
พระอาจารย์เพิ่งเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ให้เก็บของก่อนนะครับ พระสงฆ์ท่านจะกล่าวหน้านะครับเข้าไปข้างในมันเต็มนะครับเข้าไม่ได้นะครับ ครับ ขนวัตถุมงคลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จหรือยังครับ ถ้าไม่งั้นก็พอแค่นี้ก่อน จะให้คณะสงฆ์เข้ากราบพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ กระชับเวลาด้วยนะครับ คณะขนของวัตถุมงคล
เก็บมีดก่อน เก็บมีดก่อน เอา ขอทางครับ ขอทาง
เชิญครับ ท่านนำไป นำไปเลยหลวงพี่ เชิญนะครับ
แถวหน้าเลย
หลบให้ตัวรีบเลยเนี่ย
ข้างหน้าเลยครับ
รบกวนทีมผู้สร้าง
นิมนต์ข้างหน้าเลยครับ
รบกวนเอาวัตถุมงคลออกก่อนครับ ช่วงนี้กินเวลาไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ รบกวนนิดหนึ่งนะ รีบรีบนิดหนึ่งนะครับ